สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาพามาเบิ่ง วิธีการเลือกซื้องัวนะครับ วิธีการ เลือกซื้องัวนี่เราเลือกจั่งใดพ่อ
เลือกกัน หา ไข่ใหญ่ๆบานๆขาใหญ่ๆ
หาไทยใหญ่บานๆเนาะ
หน้าตาก็ธรรมดานี่ละ
ครับ
แต่ให้มันหนา เป็นแม่พันธุ์
ครับ
โบด
โบดนี่เราเบิ่งจั่งใดพ่อ
มึงหูมันดำ
หูดำเนาะ
เนี่ยหูดำปลายหูดำ
อ๋อแล้วก็
เอิ้นหัวโบดคอหัวเขาก็ดำ
คอขาดำอะเนาะ
ขาดำลำตัวก็ คอขาวก็มี
คอขาว
หัวเขามันดำ
ไอ้ ขาทกเด้อบัดนี้เวลาเราไปซื้อสนามนี่เราสิเบิ่งจั่งใดว่ามันสิขาทกบ่ทกจั่งซี้นะ
เขาก็จูงเบิ่งตัว
จูงเบิ่งแม่นบ่
จูงเบิ่ง มันแก่ลากไปทกจึกเขาก็บ่ต้องไปใกล้มัน
แล้วก็ไอ้ มันต้องไอ้ยกมันเบิ่งนำบ่ว่าเขาเอิ้นว่าหยังญ้อติ มันสิญ้อจั่งใด
หยอขึ้นทั้งหลังจับเข้าหยอ
อ๋อ จับเข้าญ้อ อันนี้ก็โอเคอยู่เดะเนาะท้ายมัน
อืม
ท้ายใหญ่อยู่บ่ส่ำนี้เขาเอิ้น
บ่ถือว่าใหญ่ก็พอก็ใส่ได้นะ ถือว่าใส่ได้นะครับนี่
ใช้ได้อยู่เนาะ สีแดง ส้นจ้ะ
บ่ตีราคาไปติ
อันนี้ประมาณเท่าใดนี่คันอันนี้ คันสมมุติว่าไอ้ เอาราคาแบบ
ท้องตลาดติ
แม่นท้องตลาดเนี่ยคันโตส่ำนี้นะ
ท้องตลาดก็ประมาณ ตีไว้45
45เนาะ แต่ว่าก็ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ 0885730604 <laughs> แต่ว่าคันเซิงแล้วก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งอะเนาะ
ราคาหนึ่งก็
อยู่นี่ประมาณร้อยเท่าใด
งวด 10 เดือน
งวด10 เดือน ครับ ไอ้สูงประมาณเท่าใดนี่เมตร
130แทกแล้ว
เนี่ยได้อยู่บ่
ได้
บะจักนึงว่า110นึง
130มื้อนั้นบอกว่าแทกมือมัน เขาสิเอา43,000
ครับ อ๋อ43เขาให้แล้วอะเนาะ
เขาแก่ไปส่งแต่มันไกลบ่
แต่ ว่าใจอยากได้45
ค่ารถมันหลาย รถไปยโสพุ่นเนาะ
ครับ
เลยบ่ไป หูมันวิ่ง รถน้ำบักจับของ
ไอ้ ขอตำนี้มันก็
ทำนี่ละ
หูแว่งนะครับตัวนี้
ปลายหู รถน้ำบักจับออกแต่ออกไม่
ปกติคอไอ้เบิ่งจั่งใดขาตรงบ่ตรงบ่นี่
ขาตรง
ครับ
เบิ่งยามมันยืนตัวเนาะ
พ่อ อ๋อมันยืน
มันยืน
ไอ้หางดอกเด้อบัดนี้หางดอกเขาเบิ่งจั่งใด
หางดอก
ว่าตัวนี้หางดอกบ่ดอก
หางดอกมันก็สิเป็น
ครับ
ปลายหางมันสิขาว
อืม
มีขนขาวๆแกนมันก็ขาว
สมัยโบราณของเขาถือติคันว่าหางดอกนี่
เออบ่
อ๋อมันแบบจั่งใดมัน
จัก
<chuckles>
<laughs> ว่ามันบ่ถูกโฉลก
อ๋อ หางดอก
หน้าเวอร์หนึ่ง
นี่ มันมีอิหยังอีกตำหนิอีกแหน่บ่พ่อ
ฮะ
ไอ้ที่ว่าเขาบ่นิยมอะนะ
นิยมกันหน้าเวอร์แล้ว
สมัยโบราณน่ะนะ หน้าเว้อ
หน้าเวอร์หางดอก
หน้าเว้อหางดอก
ขาทก
ขาทกเนาะ หน้าเว้อมันเป็นจั่งใดหน้า
อ๋อมันก็สิขาวๆอยู่กระบาลมันเด้
อ๋อไสอธิบายดูอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังแหน่
หน้าเวอร์มันสิมันขาวกว่าเดินอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอิ้นว่าหน้าเวอร์ว่า
เป็นไอ้ข้าวหลามตัดจั่งซี้บ่รึบ่จำเป็น
ขาวเลย บ่ขาวเลย มันสิขึ้นขาวเลย
อ๋อ
ขาวเป็นแนวแต่น้อยแต่ใหญ่
ครับ
ส่ำฝ่ามือก็มี
อือฮึ
น้อยกว่าฝ่ามือก็มีมันสิขึ้นอยู่กลางกระบาลนี่แหละระหว่างตากับตาเนี่ย
ครับ ครับ อ๋ออันนี้คือหน้าเว้อ
หน้าเวอร์หน้าเวอร์
หน้าเว้อหางดอกขาทก ก็คือว่าข้อตำหนิอะเนาะ
แม่น
บ่ให้ซื้อเวลาไปสนาม ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆผู้ใดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ พิจารณาเบิ่งนะครับเวลาสิไปซื้อก็ได้ ก็อย่าไปเลือกซื้อไอ้ งัวที่มีตำหนิจั่งซั้น สรุปคร่าวๆก็คือว่า วิธีการเบิ่งก็คือแผ่นหลังนี่
มันแตกปูดเปิด
หนาเนาะ
มันหนา
หนาแล้วก็ไอ้ใหญ่ท้ายกว้างอะเนาะ ทางท้ายกว้างแล้วก็โคนหางเต็มโคนหางใหญ่น่ะเนาะ แล้วก็ขาตรงขาตรงเราก็ ให้นายฮ้อยหรือว่าคนที่มาขายน่ะให้ยืนให้งัวยืนให้เราเบิ่งก่อนเราสิซื้อก็ได้นะครับ แล้วไอ้นมจั่งซี้เด้พ่อมันมีวิธีการเบิ่งบ่เบิ่งจั่งใด
นมมันก็มีหานมก็มีดิ
หานมเขาตำหนิบ่หรือว่าบ่มีปัญหาหยังก็ได้รึจั่งใด
บ่ เขา มีตำหนิมีตำหนิ
อ๋อคันมีตำหนิก็ตัวราคาก็ลดลงไปอีกอะเนาะ
นมก็มี
อ๋อ
นมก็มี
ครับ หานมหกนม
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีจักตัวดอก
ครับ
ปลอดภัยหมด
อันนี้ก็มีแต่งัวไอ้ แม่มานออกลูกไป แล้วนะครับ
ลูกแล้วสี่ตัว
สี่ตัว
ยังอยู่สามตัว
ครับ ไอ้ สมัยก่อนนี่ไปค้างัวนี่เป็นจั่งใดเกาะ ไปค้างัวไอ้ไล่ต้อนไปบ่ สมัยไอ้ถามเรื่องอดีต <chuckles> สมัยโตนแต่โดนโดนนั่นนะ ไปค้าจั่งใด
ข้างัวข้านั่นมันข้างัวเถิกเนาะ
ครับ
ไปเอาเหมารถ10 ล้อไปซื้อเมียงอุบลพุ่นแหล้ว
อ๋อ จั่งนึกว่าไล่ต้อนไปคือจั่งอยู่ในหนังนี่แหมบ่แม่นบ่
บ่ ไปซื้องัวเกียนงัวหยังทางเมียงอุบลทาง
แสดงว่านั่ง อา
อำเภอราศีสไลยพู้นแหม
ครับ
ซื้อมาส่งแขก
อ่าฮะ
บ่ได้ซื้อมาเลี้ยงเด้
อ๋อ
ซื้อมาส่งแขก
เขาก็ขนใส่รถคือกันน่ะติ
ขึ้นรถ10 ล้อนี่แล้วรถมันหมด12 ตัว
อ๋อ
รถ10 ล้อ
อ๋อ แต่ว่าคันสมัยรุ่นแก่กว่าพ่อไปอีกก็สิเป็นไล่ต้อนไปคือกันนี่ติ
เออ
คิดว่า
อันนั้นควายดอก
บ่ เอาควายสมัยพ่อนี่ได้ต้อนไปบ่ ได้ไล่ต้อนบ่บ่
เจ้าไล่ต้อนอยู่ดิล่ะ
บ่
ไปขึ้นรถไฟรถหยัง
พ่อโจรพ่อหยังบ่บัดนี้ <laughs> มีอยู่
สิมี
ปล้นเอาจั่งซี้แหม
บ่มีหรอก
ติ
เจ้าก็เตรียมพร้อมเหมือนกันเนาะ
มีปืนมีหยังคือกันน่ะเนาะมีอาวุธ เอาส่ำนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมมีความรู้ให้ความรู้ไว้เวลาไปซื้องัว ซื้อควายอยู่ในสนามนะครับสำหรับมือใหม่ สำหรับผู้ใดสนใจ อยากไปซื้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ